พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันเปนเตกอสเตมีผลต่อเปโตรและบรรดาอัครสาวกรวมทั้งคนทั้งหลาย พวกเขาเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้าและพระหรรษทานมากล้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงสู่ความชื่นชมยินดี และพลังอันน่ามหัศจรรย์ที่ได้รับจากพระจิตเจ้า เปโตรและอัครสาวกมีพระจิตเจ้าที่หนุนนำและทำให้พวกเขาได้มีคำพูดที่จะประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ การประกาศนั้นเริ่มต้นจากเรื่องการรับทุกข์ทรมานจนถึงการสิ้นพระชนม์ ซึ่งบรรดาอัครสาวกได้เห็นประจักษ์ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งได้พบคือ เหตุการณ์ที่ยืนยันถึงกิจการทั้งหมดเกิดจากพระปรีชาญาณและพระหรรษทานอันมหัศจรรย์ของพระเจ้า ที่ทำให้พระเจ้าและมนุษย์ได้กลับเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง พระเยซูเจ้าได้ทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงรับรองพระองค์ตั้งแต่แรกเริ่ม ให้สามารถทำอัศจรรย์และเครื่องหมายอื่นๆอีกมากมาย แต่พระองค์กลับไม่ได้รับการยอมรับจากผู้มีอำนาจที่เห็นแก่ตัวทั้งหลาย พวกเขาปฏิบัติต่อพระองค์อย่างแย่และโง่เขลา จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ แต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมีกล่าวไว้ล่วงหน้าแล้ว และการกลับคืนชีพนี้ส่งผลต่อบรรดาศิษย์ ให้พวกเขาได้รับของประทานและพระเจ้านั้นทรงมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาทั้งหลาย ทุกคนจึงสามารถเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ เพื่อทำให้โลกได้รับรู้ถึงหนทางแห่งชีวิต คริสตชนจึงต้องให้พลังแห่งการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อทำให้เรากล้าหาญและมีชีวิตชีวาในการเป็นพยานถึงการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ ทรงเป็นพลังและแสงสว่างนำชีวิตเราให้ก้าวไปด้วยความเชื่อที่มั่นคง และทำในสิ่งที่ดีเสมอ เพื่อให้ที่ต่างๆได้มีชีวิต
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระบัพติศมา นั้นชีวา หันมาเป็นบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด